ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามงานพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และคณะเป็นประธานการประชุมรับทราบการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในคราวการตรวจราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเพื่อนำข้อสั่งการในการพัฒนาแต่ละจังหวัดต่อยอดการดำเนินงานพัฒนาต่อไปพร้อมทั้งหารือกิจกรรม Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตยะลาโดยได้มีพันตำรวจโทวรรณพงษ์โคชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผู้แทนส่วนราชการแต่ละจังหวัดเข้าร่วมประชุมรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมติดตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในคราวเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาว่ามีประมาณสิบโครงการซึ่งส่วนใหญ่เป็นโครงการในการส่งเสริมการท่องเที่ยวปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอาทิพัฒนาท่าอากาศยานในพื้นที่เป็นต้นโดยในฐานะประธานกพต.จะนำข้อสรุปเข้าสู่ที่ประชุมกพต.ต่อไปสำหรับกิจกรรม Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งขณะนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน ในจำนวนดังกล่าวมีนักวิ่งต่างชาติสมัครเข้าร่วมกว่า สี่สิบ ประเทศ เพิ่มจากปีที่แล้ว หก ประเทศ ซึ่งพบว่าประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดยะลามีความกระตือรือร้นในการจัดกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น มีการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมในกิจกรรม Saturday Night Run ระยะทาง ห้า กิโลเมตร มีจำนวนมากกว่าปีที่แล้วเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามที่ประชุมได้มีการเสนอให้ผลักดัน Amazing Jungle Thailand by ยู ที เอ็ม บี เป็นสนามแข่งขันวิ่งเทรลระดับ ยู ที เอ็ม บี World Series Major ซึ่งขณะนี้มี สาม สนามใน สาม ทวีปได้แก่ยุโรป อเมริกา และเอเชียแปซิฟิกค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช